ต่นประโยชน์คาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอปรารพเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปสำหรับการเจริญพระกรรมฐานท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามเช่นอนาปานุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติเราก็มักจะปฏิบัติควบกับพุทธานุสติกรรมฐานการทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดเป็นของถูกเขาเป็นพระอรหันต์กันมามากแล้วก็ขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม จงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผลในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใดจงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผลคือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โน่นวิ่งไปหาที่นี่ไอความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้การพลังพลาดที่ผ่านมาแล้วจงถือว่าเป็นครูคำว่าพลังพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามากแต่ถทาว่าผลแห่งการปฏิบัติมีผลน้อยที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจังสักแต่ว่าทำรรสักแต่ว่าศึกษามีความเมาในตนมีความเมาในจิตเมาในราคะเมาในโลภเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง ก็เพราะว่าเมาจึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้เหตุที่มาอย่างเดียวก็คือคายความเอาจริงเอาจังจรณะสิบหฟังแล้วไม่ปฏิบัติบารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจอีทิมบาสีฟังแล้วก็วางไว้ ผมมีหานสี่ฟังแล้วก็ทิ้งไปที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ดังนั้นได้ว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอาภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป <c oughs> <c oughs> คำว่าอาภ,าภาัพพระบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจังเราก็กลับเส้นใหม่ได้กลับเป็นคนจริงคนจังเสียการเจริญพระะวฐานถึงขั้นอรหัตตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุนเราลงแต่กำลังใจอย่างเดียวดังนั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็งก็หมดเรื่องกันไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีอรมใจเข้มแข็งและก็เป็นคนมีความฉลาดฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาดจำพุทธภาสิตไว้วา่าอัตนาโจทยัตตานางังจงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจยความผิดอย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใครถ้าความเร,าร่าเรอนในใจเกิดขึ้นกับเราเราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง กลเราโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อนถ้าหาความเลวในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคว้าหาความเลวในชาติต่อๆกันมา <c oughs> ในเมื่อเราพบหรือไม่พบแล้วก็ในที่สุดเราก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันห้าเพราะว่าเรามีขันห้าเราจะมีความเร่าร้อน ถ้าเราไม่มีขันห้าเราไม่ติดอยู่ในขันห้าคือขันห้าของเราเราไม่ติดในขันห้าเขาคนอื่นเราไม่ติดในทรัพย์สินนั่นหลายทั้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหนผลที่สุดเราก็มายกโทษให้กับใจของเราว่าใจเรามันเลวใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านท,านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากและใช้เวลาไม่นานกำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ที่ควงไม้ศรีมาโพธิคราวนั้นองค์สมเด็จพระพุกวันทรงตั้ง,งอดีฐานจิต ว่าเลือดเละเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามทีชีวิตตินรีเขงเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเทียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ความจริงน้ำประทัยขององค์สมเด็จพระจนาสีตอนนี้ท่านต้องจำแล้วก็ทำตามด้วย อย่าทำตนเป็นอภพระบุคคลสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานเราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่งคำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายัางเข้มแข็งไม่พอความจริงงานที่ผ่านมาสำหรับผม ผมมีความเข้าใจถึงความยากความลำบากในการเจริญพระกรรมฐานในเบื้องตน้นแต่ได้ว่าความยากความลำบากของผมดูเหมือนว่ามันจะมีอยู่สามวันเท่านั้นในความรู้สึกในด้านของสมถภาวนาเขาได้โปรดอย่าคิดว่าผมเป็นพระหันภายในสามวันนับแต่บท แล้วก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้วถ้อยคำใดๆที่เป็นคำสอนคำสอนคอยถือว่าเป็นคำสอนที่มาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็มาที่บายสู่กันฟังแล่ขอทุกท่านจงอย่าหลงตัวว่าเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจา้า ความเป็นพระอ,อรียเจ้าไม่ต้องประกาศเห็นหน้าปับรู้จักดีนชื่อก็รู้ว่าเป็นพระอ,อรียเจ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นแล้วก็หลงว่าเป็นนี่มันจะสวยไม่ต้องประกาศเขาความดีอยู่ที่เราเราไม่ได้บวชเพื่อการบูชาของชาวบ้านเราบวชเพื่อวความเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ มาพูดกันทังด้านอนาปานุสติกมามฐานที่มันมีความหนักอยู่หน่อยนั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ่มปฏิบัติอาศัยที่ใจของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่อารมณ์ของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่เราไม่ได้ใช้สติสมัมปชัญญะควบคุมกำลังใจ อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขตตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรม,มโลกประเชษแนะนำให้เราใช้อนาปานุสติกรรมฐานก็เพื่อเป็นการป้องกันระยับยัง้งหรือว่าประหัดประหารอารมณ์พุ่งส่างของจิตฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตามหรือหรือว่าจะเจริญมิปัสนากองใดก็ตามเป็นอันว่าส่วนนันนันกรรมฐานกองนั้น,นันจะเว้นอนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอนาปานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่เอากันจริงกันจัง อย่าสักแต่ว่าทําความกลุ่มมัยจะเกิดขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกำลังใจให้มันทรงอยู่ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่คิดป้วนเปืี่ยนเรียกว่านอกรีตนอกรอยอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจพ่าเราจะไม่ดีถ้าบังเอิญ เราทํากําหนดรู้ลมให้ใจเขาออกควบอนุพุทธ,ธานุสติกรรมฐานไปได้สักนาทีสองนาทีจิตนี้ไม่เกิดอารมณ์พรานแล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอนอนี่ใจเราออกโนลอกต่างไปซะแล้วหรือเราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอนาปานุสติกรรมฐานให้เป็นปกติกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันป้นเดี๋ยวหนึ่งมันก็ไปมันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอนจงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ที่ทำงานอยู่พูดอยู่กินอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ใช้เวลาเป็นปกติคำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมให้ใจเข้าออกได้หรือเวลาพูดนั่นจริงๆเราจะขาดเฉพาะภาวนาเท่านั้น การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นของไม่อยากเพราะอะไรจรึงว่าไม่อยากถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่อยากมันไม่ได้ห้ามปากของเราพูดเวลาทำงานจะรู้ลมให้ใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทำ เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมให้ใจเข้าออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดินเป็นอันว่าลมให้ใจเขา้าใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าท่านนั้งหลายมีความเข้มแข็งของจิตตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริงๆ อาการของอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่อยากแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลายจะฝึกไปผมขอแนะนำว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่านาปานุสติกรรมฐานในตอนนี้ผมจะพูดเฉพาะอารมณ์ขงอ,อนาปานุสติกรรมฐานแต่้าว่าเวลาที่ท่านว่างจากความพูดพูดคุย เวลาที่พอที่ภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดีถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจมันต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อนาปานุสติกรรมฐานอนาปานุสติกรรมฐานจะทำให้ท่านสบายใจมีความสุข จงอย่าลืมว่าวันทั้งวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่นให้คิดถึงอนาปานุสติกรมฐานหากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงานถ้ากกำหนดรู้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมให้ใจเขาออกงานมีเสียหเลย ผมก็ถอตอบว่างานที่ท่านทำมันจะเป็นงานที่ดีที่สุดเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดเป็นอารมณ์ทรงสติสัมัชัญญะขน,นาะที่เราจะคิดงานก็วางอนนาปานุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่งใช้การคิดพิจรารณา แต่ความจริงคนที่เขาคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐันเพราะว่าขณะที่จับอาณาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่วิจารสมาธิอตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ป,ปัญญามันก็เกิดในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านจะทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่เจริญไปขอท่านนันหลายตั้งเวลากำลังชานไว้ด้วยนั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดีให้ใจให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบเนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หน,นึ่งถึงสิบนี้จะไม่ไม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสัวอารมณ์อื่นถ้ามันไปสัวอารมณ์อื่นเมื่อไรเราจะตั้งต้นใหม่ทันทีแล้วหากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายังดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิกตั้งต่อไปอีกสิบ เมื่อถึงสิบไ้้ยังไม่ยังดีอยู่เราก็ยังไม่เลิกต่อไปอีกสิบในระยะใหม่ๆแค่สิบต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ก็ต้องเราก็ต้องนำน้ำใจเขาอง,องค์สมเด็จพระจอมไตรามาใช้ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่สมเด็จพระบระมครูทรงดำริว่า เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็าตามทีชีวิตเตียนสีจะตายก็าตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่รกจากที่นี้เราก็จงคิดว่าท่านหนึ่งถึงสิบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลยจิตพระน,นิดเริ่มตั้งต้นใหม่รักษารมใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่งแต่เมื่อนานาๆไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายังท่านยังทำแค่สิบผมก็ถือว่าเร็วเกินไปเรืำหรับผ้ากาสาวพัดหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงที่อยู่ในเขตนี้เมื่อถึงเวลาสิบห้าวันผ่านไปท่านนั้นหลายอย่างรักษาอารมณ์ทังสิบก็คิดว่าไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ มันเล็วเกินไปสำหรับเขตของพระพุทธศาสนาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาก่อนผมรู้อย่ามาอ้างเหตุอ้างผลใดๆทั้งหมดการอ้างเหตุหัางบ้างผลกับบุคคลที่ผ่านมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ทำไมแค่นับหนึ่งถึงสิบมันเป็นเวลาวนิดเดียว ที่เขาใช้กันกว่าจะถึงเจวันน,วนับหนึ่งเป็นร้อยแล้วบางที่ส0งร0อยร้อยจิตมันอย่างสบายทำให้มันคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอความยุ่งของจิตมันไม่มีความโลภมันก็ไม่เกิดความรักในรมต่างๆก็ไม่เกิดความโกรธความพยายามบาตมันก็ไม่เกิด ความหลงมันก็ไม่เกิดมันจะเกิดมายัางไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียวในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลทรงสติสัมปชัญญะด้วยอนาปานุสติกรรมฐานะอะไรมันจะเข้ามาอีกที่มันเข้ามาได้เพราะว่าพวกท่าน,ห,นหลายมีหน้าที่แต่เพียงฟัง ดีไม่ดีกำลังสอนอยู่อย่างนี้ก็ไม่ฟังไปฟังวิทยุเสียบ้างไปนั่งคุยกันเสียบ้างไปทำงานกันเสียบ้างนั่น,สนแสดงถึงความเลวอย่างหนักของพวกท่านจึงไม่ได้ดีอันนี้ผมขอพูดแต่เฉพาะคนที่ไม่สนใจสำหรับท่านที่ดีก็มีอยู่มากที่สามารถปราบปรามอารมณ์ร้ายที่มีอยู่ในจิต ความหยาบในจิตหมดไปหรือ้วยความละเอียดคนที่มีความหยาบในจิตหมดไปหรือแต่กองทำที่ละเอียดจะดูว่าเขามีคยความขายันขันแข็งในการงานจิตใจเขาไม่ได้ฟุ้งเ่านไปในด้านโลกภยธรรมมีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะว่างานที่ทำนี่มันเป็นอามิสบูชา และการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสิ่งจ้างแหลงวันมันเป็นปฏิบัติโูชาเป็นจาคานุสติกรรมฐา,านเนื้อที่เราเรียกว่าพุทธังชีวิตต่างยาวนิพพานนังเรียกว่าการถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าพะนิพพานเป็นอย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คนก็ดูน้ำใจของเขาว่าเขาทำงานเนี่ยเกาทำเพื่อตัวหรือว่าเขาทำเพื่อพระพุทธศาสนาเขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไรให้รงหางวัลเท่าไรเขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทําอย่างนี้เป็นพุทธบูชาคือเป็นปฏิบัติบูชาตัรในพระพุทธจเจ้าพราะธรรมในทรัพย์สิงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี่เขาทํากันอย่างนี้ผมก็ทํามาอย่างนี้ไม่เห็นว่างานทําลายพระกรรมฐานเวลาหยิบงานขึ้นมาจิตใจก็ตั้งหน้าโดยเฉพาะในการงานที่เราทํา สำหรับพระที่รักษาสมบัติของพระพุทธศาสนามีการผัดเวีเปลี่ยนกันนี่เป็นพุทธทางชีวิตต่างจริงธรรมังชีวิตต่างสังฆังชีวิตต่างจริงเหมือนกัน้วยยอมพลีความสุขส่วนตัวเอามารักษาทรัพย์สินของพระศาสนาเวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเคตของ,งการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลาเวลานั่งอยู่ก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมากหนึ่งรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเป็นการสแสดงความกตออัญญูโดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองใช้โอกาสใช้สมถาภาวนาและวิปัสนาภาวนาไปด้วยช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌานเป็นอันว่าสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำท่านในส่วนที่จะใช้อนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันไป แต่ว่างานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐานคือจงพยายามใช้กำลังใจให้อยู่ในขอบเขตมีความเด็ดเดี่ยวถือว่าทำไม่ได้ให้มันตายไปพระอระหันต์นั้นหลายที่ท่านบรรลุมากคนท่านก็เป็นคนมี10นิ้วเหมือนเราสองมือสินิ้วมือละห้านิ้วมีอาการส2มสเหมือนเรา ถ้าดูตามประวัติของท่านแล้วเรากับท่านไม่ต่างกันอะไรนักเว้นไว้แต่ว่าเรามีกำลังใจเท่าท่านหรือไม่เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนก่อนอยะนนอนจับลมให้ใจเขาออกเป็นปกติจนกว่าจะหลับไปให้มันหลับไปด้วยการลมให้ใจเขาออกเตนขึ้นมาใหม่ๆ จะลุกขึ้นมาหรือไม่ลุกก็ตามเวลาเช้ามืดใช้อารมณ์ใจให้มันถึงที่สุดทุกวันนี่ความจริงผมสอนมันแล้วนะเรื่องนี้นะเห็นบางท่านที่พลบพบโผล่โผล่นะเป็นอันว่ารู้ผมรู้ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไรเป็นน่าเสียดายชีวิตของท่านที่ตายแล้วมันจะต้องลงนรก เราจะบำหมายกันเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีก็สึกไปมันก็หมดเรื่องเธอว่ายก็เหมือนกันเห็นว่าเขตพระศาสนาไม่ดีก็ออกไปเสียก็หมดเรื่องอย่ามาอยู่ให้เปลืองที่ของพระศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเพียงแค่รักษากำลังใจเท่านี้ยังถือว่าลำบาก มันก็ควรแล้วที่จะต้องเป็นลากโครงทำงานให้มันสบายตามอัธยาศัยของตนนี่การพูดอย่างนี้จะทิวาด่าใครไม่ใช่เพราะต้องการให้ดีรักษากำลังใจนะมันเสียอะไรบ้างเวลาเดินไปเป็นบัตรก้าวเท้าซ้ายให้ใจเข้าก้าวเท้าขวาให้ใจออก ทามันไปจนกว่าจะบนาบาษจะกลับแค่นี้จิตมันก็ทรงฌานแบบสบายๆอย่าไปหาเวลาที่ไหนไอ้เรื่องที่ปรารบอะไรอย่างอื่นภายนอกจงรู้ตัวว่าเราบทมาเพื่อน,นิพพานัสะสัชิกริยายะเอตังกาสาวังกะเอตวา เราอธิษฐานว่าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งเสื่อพระนิพพานเช่นนั้นทางใดก็ตามที่เป็นปัจจัยของพระนิพพานเราต้องทำให้ได้เราต้องชนะใจจะลืมว่าวันเดียวสองวันมันไม่ชนะทำมันไปทุกวันมันต้องถึงคำว่าชนะคำว่าไม่ชนะไม่มีถ้าเรามีความพยายาม ชาวนาเนี่ยเขาไถนาได้ควายตัวเดียวไขทันเดียวหน้าที่สามส,ส,สไร่เขาทำได้เพราะว่าเขาใช้ลอยไถน้อยๆแต่ว่าไถบ่อยๆไม่ยอมหยุดข้อนี้มีประมาชัน้นใดแม้แต่านาปานนสติกรรมฐานก็เช่นเดียวกันมันจะกลุ่มมันจะกลัดแปลการใดก็าตามที เราถือว่ากิจนี้เป็นกิจที่เราจะต้องทำยอมตายมันเถะสิถ้ามันทำไม่ได้ให้มันตายไปเดินไปเดินมาอย่าทิ้งอารมณนาปานุสติเดินไปก็ใช้เท้าไปเคียงวัดก้าวไปก้าซ้ายให้ใจออกก้าวไปขวาให้ใจเข้าเอามันอย่างเงี้ยเรื่อยๆไป อย่าเวนั่งนนกุ้นั่งคิดอะไรถ้าท่านทำกันอย่างนี้จริงๆผมให้เวลาอย่างเร็วที่สุด mm. เพียงแค่เดือนเดียวอารมณ์ฌาญในนาปานุสติกรรมฐานเป็นของท่านสำหรับที่จิตใจของท่านหลายเข้าสู่อารมณ์ฌานจะเป็นฌานไหนก็ตามฌานก็ดีอปปจาระฌานก็ดี ใจของท่านนั้นหลเหล่านั้นมีแต่ความเรียบร้อยของจิตมีอารมณ์แนบ,นนนแนบสนิทในด้านของกุศลน,นการจะทำการจะพูดการจะคิดของแต่และบุคคลเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็นปราศจากเวรปราศจากภายัยไม่เดือดร้อนใดกิจการงานใดๆที่มันจะเกิดกับเราหรือมันจะหมดไปจากสภาพของเรา เอาล่าสำหรับวันนี้ก็ขอเตือนกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันพรุ่งนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานในขณะที่ท่านนันหลเอาจิตของท่านก้าวเข้าไปสู่ระดับอนาปานุสติกรรมฐานที่เป็นฌานและก็จะลืว่าจะเพราะอนาปานุสติกรรมฐานนี้ผมจะแนะนำท่านถึงอรหัตผล จะได้ทราบว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแต่ละตอนที่เราปฏิบัติควรทาให้เข้าถึงอรหันต์ได้ทุกจุดอะต่อที่นี้ไปเขามรนดาท่านอย่างายจงตั้งกายให้ตรงดํำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใใจออกใช้คำพาวนาและพิจารณาตามอธัธยาศัย จนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรเพราะว่าผมไม่ให้เวลากับท่านให้ท่านทำตามอัตยาสัยของท่าน